ก็เช้าขึ้นมาครับ ก็น้ำร้อนนะครับ จะเป็นสมุนไพรหรือไม่สมุนไพรนะครับ ไข่ปิ้งนะครับเป็นอาหารเช้าหนึ่งใบ หรือจะเป็นทอดอะไรก็ได้ นะครับ สำหรับ มื้อเช้าเช้า นะครับ ก็เท่าที่เรา ตื่นขึ้นมานะครับ ชีวิตจริงนะครับ ชีวิตของเราที่ ตื่นเช้าขึ้นมาก็ต้อง มีการ ดื่มน้ำชา ดื่มน้ำสมุนไพรนะครับ แล้วก็อาหารเช้า จะเป็นไข่เป็นทอดเป็นดาว แล้วก็น้ำร้อนที่ขาดไม่ได้นะครับ เพราะว่าร่างกายเราต้องการน้ำ อุ่นนะครับ น้ำ สวยๆใสๆสมุนไพรนะครับ พร้อมกับ โรงงานนะครับ โรงงาน ก็อิ่มหนำสำราญแล้วนะครับ อิ่มจากน้ำ อิ่มจากไข่ปิ้ง อิ่มจาก ต่างๆนะครับ นี่แหละครับ แล้วก็โรงงาน ว่ากันไปนะครับ แต่ละงานแต่ละบุคคลนะครับ หน้าที่การงานไม่เหมือนกันนะครับ ก็ นะครับ นี่แหละชีวิตจริงนะครับ ชีวิตจริงของชนบท นะครับ ก็แล้วแต่วิถีนะครับ แล้วแต่วิถี จะ ทำมาหากินกันนะครับ ก็เป็นชาวไร่ไปด้วยนะครับ มีงานเสริมก็ทำนะครับ ไร่ก็ทำนะครับ สวนก็ทำนะครับ ปาล์ม ทุเรียน นะครับ แล้วก็ เป็นงานเสริมนะครับ คือ เรามีวิชาช่างนี่นะ ก็ช่วยเหลือชาวบ้านไปบ้างนะครับ แล้วก็เขาตกทุก ทุกมากเลยนะครับ ถ้ายางรั่วนะครับ ยางรั่ว หัวเทียนบอดนะครับ แล้วก็สเตอร์รูดนี่นะครับ อย่างทรมานนะครับ ทรมานมากเลยสำหรับ ผู้ใช้รถนะครับ ก็กล่าวไว้